อุทิศแด่ผู้ที่มีความกล้าเปลี่ยนชะตาชีวิตตนเองชะตาชีวิตเป็นสิ่งที่ทุกคนได้ยินจนคุ้นหูแต่ทว่ามีสิ่งที่สามารถควบคุมชะตาชีวิตได้จริงเหรอคำตอบก็คือตัวของเราเอง คนเป็นเจ้าของชะตาชีวิตแต่มักถูกชะตาเล่นตลกหวังว่าหลังจากที่ท่านดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบจะหลุดพ้นจากการถูกชะตาควบคุมกลายเป็นคนใหม่ที่กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองผลที่ได้ขอเงินทองได้เงินทองขอตำแหน่งได้ตำแหน่งขอแข็งแรงได้แข็งแรงขอลูกหลานได้ลูกหลานคำขอเป็นจริงสิ่งที่คิดสมปรารถนาท่านไม่ใช่ทาสของโชคชะตาแต่เป็นเจ้านายของชะตาผู้กล้าที่ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ท่านหยวนเหลียวฝานชื่อเดิมคือหยวนหวางชื่อเล่นคุณอี เกิดที่อำเภออูเจียงมณฑลเจียงสู่ ตอนวัยรุ่น ได้ย้ายมาอยู่กับตระกูลอี้ที่อำเภอเจียซ่านมณฑลเจ๋อเจียง ดังนั้นจึงได้รับเป็นนักเรียนหลวงของอำเภอเจียซ่าน ท่านสอนติดระดับจีเหริน ในปีที่สี่สมัยหมิงมู่จง ปีที่สิบสี่สอบติดระดับจิ้นซื่อ ถูกส่งไปเป็นนายอำเภอเมืองเป้าจี มณฑลเหอเป่ย ท่านเหลียวฝานสนใจศึกษาค้นคว้ามาตั้งแต่เป็นนักเรียน ไม่ว่าตำราโบราณหรือร่วมสมัย เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ท่านก็ตั้งใจเรียนจนรู้ลึกรู้จริง อาทิดาราศาสตร์นิติศาสตร์อุทกภัยคณิตศาสตร์ยุทธศาสตร์รัฐศาสตร์ปรัชญาเป็นต้น ฐานะทางบ้านของท่านเหลียวฝานไม่ได้ร่ำรวยแต่ชอบทำบุญ การใช้จ่ายมัธยัสถ์สวดมนต์ไหว้พระทุกวัน นั่งทำสมาธิละทิ้งกิเลส ไม่ว่างานหลวงยุ่งแค่ไหน ทุกเช้าเย็นทำเป็นกิจวัตรเป็นคนที่สามารถเรียกเต็มปากว่าคนดีพร้อม โอวาทสี่ของท่านเหลียวฝาน
อรุณสวัสดิ์ท่านพ่อ
อรุณสวัสดิ์เทียนฉี
เทียนฉี
ครับ
เจ้ากลับไปอ่านหนังสือในห้องเถอะ
ครับลูกขอลา
มันโถครับมันโถร้อนๆจ้
ผ้าจ้าผ้าขายผ้า
อุ้ยน่ากิน
า
จ้า
จังเลยอ่ะอ่านี่ขอสามใบ
มากินมันโถมาแล้วเอาสามใบนะครับ
สวยทางนี้
สักครู่นะครับ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ครับ
มันโถสาม
ข้าวเกรียบ
นี่
ใบ
ปากหม้อ
ภาพสวย
กินมันโถกินมันโถได้แล้วครับ
อ่า
ผ้าจะขายผ้
ดูภาพสวย
สามเฟืองครั
า
ผืนใหญ่
บขอบคุณมากนะ
เออ
ขาย
ครับ
อ่า
ราคา
ขอบคุณ
อ่า
เดิม
มากนะครับมามันโถมากินมันโถกันแล้วมากินมันโถ
มาเลยครับ
ปลาสลิดจ้าปลา
เอ๊ะ
ร้อนๆมาแล้วจ้า
สลิด
ภาพ
นี่ขายยัง
มันโถเอากี่
เก่าๆ
ไงเนี่ย
ใบครับเชิญนี้เลยครับ
สวย
ดูก่อนเนื้อดีท่านเนื้อละเอียดท่านอ้าวไม่สนใจไม่เป็นไร
ทางนี้ครับ
<laughs> อ่าเนื้อละเอียด
เอาผักทางนี้เลย
ทางนี้เลยครับ
จ้ะเนื้อละเอียด
ครับผักครับ
มันโถครับ
มีเหลืออยู่แค่นี้แหละครับ
ปวยเล้งจ้ะ
ทางนี้ครับมันโถร้อนๆเลยครับ
รีบซื้อนะครับ
รับกี่ใบดี
ปวยเล้งจ้ะ
ผักครับก่อนมัน
ครับ
ผ้าสวยๆ
จะเหี่ยว
อ๋อท่านครับมันโถไหมครับท่านครับมันโถ
เลือกได้เลย
อ๋อที่บ้านมีคนไม่มากขอสักหกใบก็พอ
ร้อนๆเลยครับ หกใบนะครับได้เลยครับ
อืมได้ได้
มันโถหกใบมันโถหกใบรอสักครู่นะครับ
อ
หกใบืสักครู่นะครับ
ม เอ๊ะนี่ก็
อ่
อ๋อแล้ว
ดีนะ
านี่ครับหกใบ
ขอเปี๊ยะอีกสองอันด้วยนะ
อ๋อได้ครับขนมเปี๊ยะสองใบนะครับได้ครับครับ
ลูกชายชอบกินมากเออ เอานี่นี่นี่
อ่าเรียบร้อย
อ่า
เรียบร้อยครับนายท่าน
อ่าขอบใจขอบใจเออโอ้
อ่าเรียบร้อยครับ
อ้าวหวัดดีหวัด
โอ้ร้อนเชียว
แถมแถม
ดี
อืม
ครับแถม
โอ้ดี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 เออ
อ่านี่ครับ นี่ครับนายท่านเรียบร้อยครับ
อ๋อเออเออจะอันนี้นี่เงินเออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องทอน
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
อืม
มันโถครับมันโถ
ปวยเล้งจ้ะปวยเล้ง
มันโถร้อนๆครับ
อืม
ผักทางนี้ครับผัก
ผ้าจ้ะผ้า
ทางนี้เลยครับ
ของแท้เหรออ่ะ
เครื่องปั้นดินเผาทางนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
อ้าว
ยโอ้ยโอ้
โอ้ โอ้โอ้แย่แล้วอาซอเป็นอะไรหรือเปล่า
ย โอ้ ย
ไม่สบายหรือเปล่า
โอ้ย
ทำไมถึงไม่มีเรี่ยวแรงอย่างนี้ล่ะอาซอ้
โอ้ โอ้ โอ ยไม่ได้ป่วยหรอก แค่หิวมากเกินไป หิวจนไม่มีแรงเดินแล้ว
แล้วทำไมถึงไม่กินข้าวให้อิ่มก่อนออกจากบ้านล่ะ
ก็ เออ เออ เพราะว่าของกินในบ้าน หมดแล้ว เลย ต้องออกมาหาของกินยังไงล่ะ
เออถ้างั้น
โอ้ย
เออ ข้ามีมันโถกับเปี๊ยะอยู่นิดหน่อยเอาไปกินเถอะ
เออ เออ อ๋อโอ้ยอุ้ย
อืมเอาเอาเอา
โอ้ย
เออ
ไม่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 
โอ้โหค่อยๆกินก็ได้ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอค่อยๆกินอาซอค่อยๆกินค่อยๆกิน อ่า เออ อาซอ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เงินเล็กน้อยแค่นี้ เอาไปซื้อเสื้อผ้าไว้ใส่
โอ้
เอาไปเถอะเอาไปเอาไปสิ
อ๋อ อ๋อ โอ้
รับไว้
โอ้
รับไว้เถอะ
โอ้ โอ้ ท่านช่างเป็นคนมีน้ำใจจริงๆ โปรดรับการคำนับด้วย
โอ้โหอาซออาซออย่าทำอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้นะ
เออ
ถ้าคนเราไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ยังจะนับว่าเป็นคนอยู่เหรอ ไม่ต้องร้องกินเถอะ
ขอถามท่านผู้มีคุณท่านชื่อแซ่อะไร ข้าจะให้ลูกหลาน จดจำบุญคุณของท่านตลอดไป
อ๋อไม่จำเป็นหรอกนะไม่ต้องหรอกอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ดีแล้วกัน อืม
ยอม
เทียนชี
เออเออท่านพ่อ
เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
ข้า ปีนี้ข้าอยากสอบติดหนึ่งในห้า แต่ว่าใจข้าวุ่นวายนัก ดูท่า คงจะเป็นไปไม่ได้
เจ้าต้องอดทน วัยรุ่นมักจิตใจฟุ้งซ่านง่าย
ท่านพ่อ ไม่รู้ทำไม ใจข้ามันไม่ยอมสงบ ดูท่าชะตาของข้า คงไม่อาจสอบติดได้แน่
เฮ้ย อย่าคิดอย่างนั้นสิ ขอเพียงเจ้าตั้งใจและทำความดี จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตัวเองได้ ดังคำว่าละชั่วทำดี ทุกคลายสุขมานี่คือหลักการพื้นฐานของการเปลี่ยนชะตาชีวิต
งั้นเหรอครับแต่คนในวัดต่างบอกว่า ชะตาคนเราเป็นสิ่งที่สวรรค์กำหนด และจะเปลี่ยนได้ยังไง
นี่เป็นแนวคิดของคนทั่วไป ก็ไม่แปลกที่เจ้าจะรู้สึกสับสน เอาละ พ่อจะยกประสบการณ์ชีวิตตัวเอง มาเป็นตัวอย่าง ให้เจ้าได้เห็น อย่างนี้เจ้าจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นั่งลงสิ
ครับ
ตอนที่พ่อ ยังเป็นเด็กอยู่ ปู่ของเจ้า ก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ย่าของเจ้า ให้พ่อละทิ้งการเรียนอย่าไปสอบเป็นขุนนาง ให้เรียนหมอแทน เพราะท่านคิดว่าเป็นหมอสามารถเลี้ยงตัวเอง แล้วยังช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย และถ้ามีความรู้ความสามารถได้เป็นหมอที่มีชื่อเสียง จะเป็นไปตามปณิธานของปู่เจ้า ดังนั้น พ่อจึงเชื่อคำของย่าเจ้า เลิกคิดไปสอบเป็นขุนนาง หันมาเรียนการแพทย์แทน จนวันหนึ่ง พ่อ ไปที่วัดซื่ออิน บทที่หนึ่ง เรียนตามชะตาลิขิต
สวัสดีครับ
เออ พระโศกท่านนี้ ดูจากโงเฮงแล้ว ท่านมีชะตาได้เป็นขุนนางในปีหน้า จะสอบได้ขั้นซิวไฉ ทำไมถึงไม่เรียนหนังสือต่อล่ะ
เออ คืออย่างนี้ครับ
พอเห็นท่านท่าทางจริงจัง ก็เลยเล่าเหตุผลที่เลิกเรียนให้ฟัง แล้วก็ได้ถามชาติกำเนิดของท่านด้วย
ข้าน่ะแส่คงเป็น